มาจ้าทุกคนมากินขนมเส้นนำไก่พี่น้องผักก็มีส่ำนี้แหละจ้ะมึงบรรยากาศนอกบ้าน ฝนตก ไก่ก็สินั่งอยู่นี่แหละชมวิวฝนตกไปพร้อม มาแซ่บๆนำกันจ้าโอ้พุ่นน่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พามากินขนมเส้น <laughs> พามากินขนมเส้นอีกแล้วพี่น้องขนมเส้นน้ำยาปลา ไอ้นั่นน้ำยาปลากระป๋องจ้ะทุกคนน้ำยาป่าปลากระป๋อง คิดอยากไหมอันง่ายดีพี่น้อง ตำมะโลกโป๊กเป๊กใส่รส นี่ก็จะเป็นผักจ้ะทุกคน ขึ้นช่ายขึ้นช่ายไอ้ฝรั่งนี่กินกับน้ำยาขนมเส้นแซ่บด้วยจ้ะมามามาแซ่บๆนำกัน เผ็ดแล้วใหม่ๆฮ้อนๆ ซดน้ำจวดๆก่อนพี่น้อง นัวปลาร้า บรรยากาศฝนตก กำลัง บรรยากาศฝนตกโอ้ยตก แซะแซะแซะอยู่พุ่น <laughs> เป็นตาหน่ายโอ้กระซ้าย ลูกชิ้น กระดาษ โอ้คุณอาจจะเส้น เลือดก้อนดอก แซ่บ ปลากระป๋องปลากระป๋องนอร์เวย์นี่แซ่บเด้อพี่น้อง อู้ <laughs> เส้นยาวจ้ะ ลูกโดดกันเนาะ คือดังที่รถ <laughs> มาจ้ะ คำใหญ่ๆจังแซ่บ มืด ฝนตกบรรยากาศมืดครึ้ม ขนาดนั่งอยู่หม่องหน้าต่างเลยนะจ๊ะ มันขึ้นฉ่ายไก่พี่น้องปลูกเอง ต้นยางยาวเลยเด็ดก็ยังเด็ด มัน โอ้ยอ่อนพี่น้อง ใส่ยำกินกับยำแซ่บมึง อ่อนขึ้นยังน่ะ ต้นยาวเดี๋ยวใกล้เด็ดเครื่อง หวานหวาน จักหน่อยก็ตายแล้วพี่น้องเข้าหนาวแล้ว ใส่ลูกโดดลงไป หูอื้อแล้ว <laughs> แห้งมาก เลือดพี่น้อง เนี่ยแนวมักจานใหญ่ๆ ก็หมดเลยพี่น้อง แมงวัน กินข้าวยามใดกวนโลด นั่น เห็นบ่ ลาวได้กินปลาร้า <laughs> เอ้า คือเป็นตาซังแท้ สิบ่ได้จบคลิปตีแมงวันก่อนแต่ นิสัยไม่ดีเลย บ่ทันบัง ลืมขึ้นไปเก็บใบแมงลักเทิงเฮือนมากินพี่น้อง <laughs> งามเอเล่อยู่ ทั้งกินทั้งนั่งเบิ่งฝนไปนำ ฝนตก <laughs> ไห้แล้วบัดนี้ ก็เป็นหวัดเด้อจ้ะ ใกล้เป็นภูมิแพ้ เฮ็ดกับข้าวนี่ ถ้าได้กินจั่งซี้ก็บ่แม่นว่านั่นเด้ ไหล อ๋อ มากวนดีตลอดเนาะ แมงวันฝรั่งมักกินปลาร้า <coughs> ปุ่นอ่ะ ไปกอโทรศัพท์ ยามมาสิสูนๆ ได้แต่ว่ายามเฮาบ่กินข้าวเนี่ยจักอยู่ไสเด้บ่เห็น บัดนี้ยามมื้อคืนน่ะ มันจะมียาฉีดเด้พี่น้องฉีดเคาะไว้ขอบหน้าต่างเพราะว่าเวลานั่นแมงวันเขาสิมักมาเกาะขอบหน้าต่างน่ะเกาะแล้วก็ขี้ใส่พร้อมเป็นตาซังตาซังตัว เป็นจุดเป็นจุดแต่ว่าไก่ฉีดไว้แมงวันตัวเนี่ยบ่มาเกาะแหม เราฉลาด ถ้าฉีดยามเว้นก็ฉีดบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องมันเหม็น เอาไปกอโทรศัพท์ โอ้แซ่บ กินจุบจับจุบจับ กินเร็วก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องก็เสียงดัง คอนเทนต์ กินงามๆก็กินเป็นอยู่ ก็นานแล้ว กินไปนำไล่แมงวันไปนำ ใส่ยำ ปลูกทุกปี กวนอีหลีอะแมงวันตัวน่ะ เจ้าไปขังไว้ในห้องรับแขก นั่นดู มีตัวเดียวเด้ กินยามใดจ่มให้แมงวันตัวนี้โลด แปลกคือกัน ยามนั้นลาวไปลี้อยู่ไสวะ อ่อนอ่อน ประโยชน์หลายเลยนะพี่น้อง ขึ้นฉ่ายฝรั่งนะ บางคนเพิ่นเอามาปั่นกินตั๊ว ตั้งแต่มาอยู่นี่ล่ะ เป็นภูมิแพ้ เป็นนำสภาพอากาศล่ะพี่น้อง ยามหนาวก็หนาวหนาว ยามร้อนก็ร้อน ยามเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ฝนแหม อากาศประเทศอันน่ะ อยู่บ้านเฮาอยู่อากาศร้อนๆ ก็บ่เห็นเป็นหยัง นี่เขาเลิกจะได้ไปกินยาเลย มันก็สิพาแทะตีนไก่พี่น้อง กินแนวได้แทะ ต้มตีนไก่พอดีพอดี ไก่เอาแช่น้ำเกลือ แช่อันน้ำส้มสายชูแล้วก็ เบกกิ้งโซดาไว้พี่น้องขาวอวบขนาดตีน รับรองว่าเขาล้างแบบเนี้ยสิบ่มีกลิ่นเลยก็ เอาเกลือเทใส่เอาน้ำส้มสายชูเทใส่แล้วก็เบกกิ้งโซดาหรือว่า ผงฟูเฮานี่ล่ะเทใส่พี่น้องแช่ไว้ รับรองบ่มีกลิ่นบ่มีกุยแล้วก็ขาว กินแซ่บสะอาด เอากาวมาวางไว้แต่ให้เราติดแล้วก็บ่ติดเด้ แมงวันฉลาด คลิปยาวแล้วพี่น้อง นี่ก็จะกินให้หมด ยังอยู่หน่อยหนึ่งคลิปยาวแล้ว กินแนวได้แท้เนาะพี่น้องเนาะ ยังอีกหน่อยหนึ่ง ซดสองบาดก็หมด แล้วไปกินยาภูมิแพ้ก่อนพี่น้อง บ๊ายบายจ้า คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้อยๆ ของช่องแม่ไก่พากินพาแซ่บจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ